สวัสดีครับมาแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เป็น กรองดีเซลนะครับ หรือว่ากรองโซล่านะครับ ยี่ห้อซากุระนะครับ ก็ ยี่ห้อนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คุณภาพก็ระดับกลางๆนะครับ เป็นของ isuzu d-max นะครับ ตัว ก่อน All New นะครับ ก็ มาดูข้างในกันนะครับ ก็จะมีลูกยางมี ซีลนะครับ มีลูกยางมี ตัวกันซึมนะครับ ก็จะมีเขี้ยวล็อกตามนี้นะครับ กรองก็จะเป็นสี สีขาวนะครับ เนื้อผ้านะครับ ก็ Make in Indonesia นะครับ คลิปนี้มารีวิวให้ชมนะครับ ก็ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลือกชมได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะพาไปเปลี่ยนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ